สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถแชมป์สามห้าสี่ มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นแชมป์สามห้าสี่เป็นรถ สามสิบห้าแรงนะครับ ยางหลังก็สวย ยางหน้าก็สวยดีครับ
เฮ้ย
ครับ
ต้อนรับเด็กใหม่นะเว้ย เหรอ
ตัวนี้มีตะกราวหลังให้หนึ่งอันครับ สภาพสวยมากครับตัวนี้ครับ แต่ว่าเกียร์ถอยจะดังหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ สตาร์ทลองขับดูครับ สตาร์ทเลย ติดง่ายครับ ไปเลย เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ดครับ ตัวนี้ราคาเอาไป เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับครับ เวลาถอยเกียร์เกียร์ถอยจะดังนิดนึงนะครับนะ แต่ไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่มี กับระบบนะครับนะ เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด นะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับคันนี้ครับ แชมป์สามห้าสี่ ที แอล เอ็กซ์ นะครับ โอเคครับ เกียร์ถอยจะดังนิดนึงนะครับนะตัวนี้ครับ ท่านใดรับสภาพได้ก็เชิญมาชมได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ